สวัสดีจ้าพี่น้องมาพบพ้อกับสาวอุบลในต่างแดนอีกแล้วจ้ามื้อนี้จ้ามื้อนี้สาวอุบลสิพาไปปั่นจักรยานเล่นอยู่ park เนาะก็อยู่ทางพุ่นจ้ะอยู่ทางพุ่น ตะกี้ข่อยพาไปทางพุ่นจ้ะตะกี้ข่อยพาปั่นเคยพาปั่นไปในวิดีโอคลิปที่แล้วไปทางพุ่นบัดมื้อนี้ก็สิพาไปทางพุ่นจ้ะพุ่นเนาะ กลับไปนำกันเลยเนาะจ้ะเนาะ แล้วใส่เบิ่งบรรยากาศข้างทาง มีแตะปาตะดงจ้ะพี่น้องแถวเนี่ยอยู่ตะห้องไร้กระเบือจ้ะหาปั่นจักรยานล้อเล่นก่อนมื้อนี้ ข่อยปั่นถือทางบ่ล่ะนี่ฮะ บ่ฮู้คือกันเด้อจ้ะว่าปั่นถือทางบ่ถือ บ้านงามงามพี่น้องบ้านเขาเจ้า เป็นตาอยู่ตาอยู่จ้ะแถวนี้ บ้านหลังบักใหญ่ ข่อยเคยไปเที่ยเดียวจ้ะไปสวนแต่ว่าบ่รู้ว่าสิไปถืออยู่บ่ลองไปลองเบิ่ง ไปบ่ถือก็กลับมา ชมบรรยากาศข้างทาง ปั่นผิดทางนี่หว่า ฉันต้องปั่นทางไหนว่า ต้องปั่นทางพี่น้อง โอ้ยกระลอกน้อยกระลอกน้อยจ้ะ เบิ่งกระลอก บ่ย้านรถเด้เนี่ย รถก็เหยียบตายดอก ปั่นสวยบ่จ้า อยากได้เด้เนาะแบบนี้เนาะ คิดว่ามาทางนี้ล่ะ คิดว่านะ ข้อยก็เคยมาเทื่อเดียว แดดแดดพี่น้องโอ้ยกล้องก็สิ งกเงกในจักหน่อยเด้อจ้ะ ปั่นจักรยานมือเดียว ต้องขออภัยนะคะกล้องอาจจะโยกเยกไปหน่อย โอ้ยปั่นแค่นี้ก็เมื่อยพี่น้อง เศร้าแหบๆ แถวข้างๆจะเป็นบ้านคนจ้ะ แต่ว่าส่วนมากต้นไม้สิหลาย เบิ่งพี่น้องเบิ่งตู้จดหมายเขาเจ้า ถ้าเป็นบ้านเฮานี่รถส้นรถตำไปแล้วเด้เนาะ อยู่ข้างทาง ใครแน่อยู่รถบ่หลายพี่น้องทางแคบๆน้อยๆจั่งซี้ ถ้าบ่มีหมาก็โอเคอยู่ถ้ามีหมานี่บ่โอเคนำนะ ย้าน ต้นไม้หลายหลายพี่น้องนะ นี่ก็ต้นไม้คือจั่งแบบ ถ้าเป็นบ้านเฮาก็แบบว่า สร้างบ้านอยู่ในป่าจั่งซี้เนาะแต่ว่าบ้านเขามันเป็นจั่งซี้จ้ะ สร้างบ้านแบบต้นไม้ รอบข้างรอบแอวจั่งซี้ แถวนี้ ข้อยไปตกปลาก็ไปเส้นนี้ล่ะจ้ะ ไปตกปลาที่ในคลิปวิดีโอก่อนๆที่ ข้อยลงคลิปไป เอาคือไกลแท้ เมื่อยแล้วเด้นี่ เมื่อยแล้วจ้ะ ไกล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  แล้วจ้าเดี๋ยวจังไปพ้อกันฮอดหม่องมันเนาะ เดี๋ยวข่อยปั่นจักรยานก่อนเดี๋ยวข่อยสิพาล้ม เห็นแล้วจ้าเห็นแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว นี่ละจ้าฮอดแล้ว เอ้าเสียงคือดังเลยเนาะบัดนี้ เสียงเขาเจ้าเลื่อยไม้จ้ะ โอ้ เขาเจ้าตัดไม้ นี่ละจ้าที่ข่อยมาแต่กี้ ก็มีเขาเจ้าก็มา แต่ว่าบ่หลาย ยังบ่ได้เปิดอยู่จ้ะ ไปหาย่างเล่น มันแดดก็จริงอยู่จ้ะมันแดดแต่ว่ามันก็มีลม ไปหาหม่องจอดจักรยานก่อน จักรยานข่อยสิบ่ยางรั่วบ่จอดตากแดด เขาเจ้าพาลูกพาหลานมาเล่นจ้ะ ถึงแล้วถึงแล้ว จอดจักรยานไสล่ะพี่น้องจั่งสิมีฮ่ม หาฮ่มกันจ้ะ เห็นฮ่มแล้ว เงียบเงียบแต่บ่มีคน เขาเจ้าก็ย้านโควิดกัน เดี๋ยวเด้อจ้ะ ไปหาที่ล็อกจักรยานก่อนจ้ะ ไปจ้ะ ย่างออกกำลังกายนำกัน ฝรั่งเขาเจ้าก็กำลังมาหลายจ้ะ รถจอดเต็มเลย ตอนแรกข้อยว่าข้อยสิปั่นจักรยานไปตามทางนี่แหละจ้ะ แต่ว่าคนมันมาย่าง คนย่างหลาย ก็เลยย่างเอา เบิ่งบรรยากาศ park มันก็มีแต่สวนสนามเด็กเล่นเขาปิดอยู่ แล้วก็มีทางย่างออกกำลังกาย แค่นี้ล่ะจ้ะ มีศาลา สวนอยู่อเมริกาเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้างหน้าดีกว่า บ่ต้องเบิ่งดอกหน้าข้อยมันบ่งาม ป่าจ้ะ แต่ว่าแถวนี้มีแต่ป่า แต่ว่าบ่มีกอหน่อไม้เด้ เป็นตาเงิดเนาะ กอหน่อไม้ก็บ่มี ป่าก็ได้ ผู้บ่าว ผู้บ่าวจ้ะ ผู้บ่าวย่างมา บ่าวฝรั่ง เนี่ย ถ้ามีกอหน่อไม้นี่ข้อยไปหาละเด้นี่ ป่าอิหยังจั่งบ่มีกอหน่อไม้ก็ยังว่า หม่องนี้ล่ะจ้ะที่ว่าข้อยเคยมาเฮ็ดวิดีโอมากับสามี มาแป๊บเดียว คนบ่หลายส่ำนี้ซ้ำ อันนี้ก็ถือว่า คนมาหลายกว่ามื้อนั้นอยู่ นี่จ้ะ ออกกำลังกาย อันนี้เขาเอามาลงใหม่เด้ ตอนข้อยมาแต่กี้ยังบ่ได้มีอยู่ นี่ อันนี้ ถ้าอยู่ใกล้หม่องข้อยนี่ข้อยมาแล่นแล้วนี่ อันนี้ก็บ่ไกลดอกจ้ะ ก็ปั่นจักรยานมาแป๊บเดียวก็ฮอด แต่ว่าขี้คร้าน เออ จักรยานข่อยจะเสียบ่นี่พี่น้อง กลับไปจักรยานเสียนี่ ย่างเมือไกลเติบอยู่เด้อนี่ ลักจักรยานกูเด้อสู จอดไว้ก็ล็อกอยู่ดอกว่า แต่ว่าคนมันสิลักเนาะ ล็อกไว้มันก็ลักเอาได้คือเก่า พี่น้อง พี่น้อง ข้อยสิให้เบิ่งอันหนึ่ง เบิ่งอันหนึ่งอันแหนง น่ะ ข้อยว่าแม่นกะปอมตอนที่แรกได้ยินเสียง กระรอกจ้ะ กระรอก บ่ย้านคนเด้ ฮะ กระรอกนี่จั่งบ่ย้านคนมึงเนี่ย แม่นบ่ แม่นกระรอกบ่จ้ะน่ะ น่ะ นึกว่าแต่กะปอมซั่นดอก ได้ยินแต่เสียง ไปจ้ะ ย่างต่อ คลิปนี้ก็จะยาวแน่เด้อจ้ะ ก็ไกลเติบอยู่เด้นี่เนาะ กว่าสิย่าง โอ้ กว่าสิย่างอ้อม มีทางย่างหน่อยๆ เข้าไปพร้อมตัวนั้นพี่น้อง ทางย่างเข้าไปหากอหน่อไม้บ่น่ะ ธรรมชาติดีจ้ะพี่น้องนะ เสียงไอ้นกฮ้อง ธรรมชาติดีดี ข้อยว่ามีเห็ดอยู่ด้วยเนาะ เดี๋ยวข้อยย่างเข้าไปเบิ่งเห็ดกันพี่น้อง หมู่เจ้าว่าสิมีเห็ดบ่นี่ บ่กล้าย่างเข้าไปลึกดอกย้านงู เห็ดก็บ่มี แต่ว่าแนมเห็นไอ้กระรอกพี่น้องเต็มเลยในนั้น กระรอกตัวน้อยๆนะ ตัวที่ส่ำข้อยถ่ายให้เบิ่งอยู่ต้นไม้เมื่อกี้นี่ล่ะ พุ้นมันแล่นอยู่ หลายโตอยู่ แต่ว่าเห็ดบ่มี แต่เขาบ่แน่คือกัน เข้าไปลึกกว่านี้น่าจะมีนะ ข้อยว่า หมู่เจ้าว่าบ่ บ่กล้าเข้าไปลึกเนาะ ย้าน เป็นป่า แต่ว่าก็ป่าบ่รกอะจ้ะนะ ป่าแบบไปได้มาได้จั่งซี้ ย่างออกเมือละจ้ะ มันบ่ค่อยมีอิหยังสวยงามให้เบิ่ง ข้อยว่า มันเป็นสวนธรรมดา สวนให้ออกกำลังกายธรรมดา สวนน้อยๆ มีทางย่างเข้าไปพร้อมเด้ พุ้น ถ้ามีหมู่เป็นตาย่างไปหาเห็ดอยู่ข้อยว่า มีหมู่ย่างเข้าไปในนั้นเนาะ ทางย่างเข้าไป มาผู้เดียวบ่กล้าไปจ้ะพี่น้อง ย้าน ย้านงู ย้านงู ย้านผีพร้อม ย้านคนก็ปานนั้นล่ะ ยังเหยียดคนเอเชียอยู่ ฝรั่งก็ได้ แต่ว่าก็บ่ทุกคนดอกจ้ะ บางคนเนาะ ที่เขาว่าคนเอเชียเป็นคนเอาโรคโควิดมาแพร่พันธุ์ เขาก็เลยพลอยซังคนเอเชียไปหมดจั่งซี้นะ ข้อยก็ย้านอยู่เด้ เขาบ่ได้สนนำเจ้าดอกว่าเจ้าสิเป็นคนประเทศใด ฮู้ว่าเป็นคนเอเชีย ก็ซังไปหมดน่ะเนาะ บักฝรั่งบางคนก็ได้ เมื่อยแล้วจ้ะ เซาแหบๆ ข้อยก็ได้ อู้ย เจ็บตีนพร้อมล่ะจ้ะ เจ็บตีนแต่กี้ล่ะ ตั้งแต่ 2 โอ้ 3 เดือน 3 เดือนที่ผ่านมาแล้ว พาจักรยานล้มจ้ะ พาจักรยานคันนี้ล่ะล้ม ขาบวมบักใหญ่ ย่างก็บ่ได้ มันก็เลยเจ็บมาตั้งแต่พุ้นแล้ว เดี๋ยวนี้ก็เป็นแป๊บแป๊บแป๊บอยู่ รู้สึกว่าเจ็บแป๊บแป๊บ ยังบ่ได้หายดีปานใด บวมจนย่างบ่ได้เลยจ้ะตอนนั้น เมื่อย อิหยังนั่น ทางไปไสนั่น คือตาไปแท้ พี่น้อง พู้น ทางย่างไอ้พู้น อยากไปอยู่เด้ ข้อยบ่มีหมู่ไป ไปเบิ่งว่ามันเป็นอิหยังอะนะ โอ้ย น้ำ เบิ่งปลา มีปลาบ่นี่ ไปเบิ่งปลาก่อน เพื่อได้ปลาค่อไปต้ม มันเป็นคือห้วยบ้านเฮานี่จ้ะ เป็นคือห้วยหนองบ้านเฮา แต่มันสิเป็นหนองน้อยๆ โอ้ย บ่มีปลาจักโต มันมีอยู่บ่จัก มันไปลี้ข่อย ทางย่างไปไสดอกพี่น้อง ห้องพุ้นล่ะ โอ้ เป็นทางย่างกะแปนเติบอยู่เด้ เป็นตาไปอยู่ เป็นตาย่างอยู่ ถ้ามีหมู่ ข้อยมักมาจั่งซี้ละ มาชมบรรยากาศแบบนี้ล่ะ แต่สามีบ่พามาจักเทื่อ พามาก็พามาย่างบ่ถึง 5 นาทีก็เมือจั่งซี้ ไปต่อ มันเป็นบรรยากาศคือบ้านเฮานี่จ้ะ มันก็เลยเป็นตาไปย่าง ย่างไปทางพุ้นล่ะ ทางคลอง ข้ามคลอง มันมีสะพานย่างข้ามไปหมดเลยเด้จ้ะ พุ้น ทางพี้ก็มี เป็นหนทางย่างออลอดออลอดไป เพราะว่ามันต้องมีอีหยังสักอย่างล่ะเนาะ ข้อยว่า เดี๋ยวสิพาย่างให้เบิ่ง มันต้องมีอีหยังสักอย่างล่ะ ข้ามฝั่งไปพุ้นเขาจั่งมีสะพาน เป็นสะพานนั่น พุ้น ย่างไป มีทางย่างไปทางพุ้นพี่น้อง อยู่โดนบ่ได้ เดี๋ยวจักรยานจะเสีย สิมาห้องบ่ได้ สิว่าบ่ลักเด้อ ฝรั่งก็ลักของเป็นคือกันเด้อจ้ะ พวกที่บ่มีบ้านอยู่จั่งซี้ เยอะแยะคือกันกับคนไทยเฮานั่นล่ะ บ่มีบ้าน บ่มีงาน บ่มีอิหยังเฮ็ด หานอนแบบข้างทางไปแต่ละมื้อน่ะ มีคือกันจ้ะ ปะปนกันไปเนาะ ย่างแค่นี้ก็ได้เหงื่ออยู่เด้พี่น้อง แล้วจ้า คลิปนี้ก็เอาส่ำนี้เนาะจ้ะ ยาวไปแล้ว เดี๋ยวซุมหมู่เจ้าสิเบื่อกัน มาพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้สาวอุบลนำแหน่เด้อจ้า เป็นแรงกำลังใจให้ในหนึ่งช่องทางเนาะจ้ะเนาะ จากคลิปนี้ก็เอาส่ำนี้จ้า ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย